นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสนจิตสนใจยกมือกวักกวักมือเรียกหมูสดสดหมูใหม่ๆออกมาเลือกซื้อเลือกหาบ่ว่าจะเป็นเนื้อสันนอกเนื้อสันในหมูบดหมูสามสั้นซี่โครงหมูเครื่องในหมูหน้ากากหมูราคาถูกถูกสดสะอาดถูกหลักอนามัยผ่านมาตรฐานด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสนจิตสนใจยกมือกวักกวักมือเรียกหมูสดสดหมูใหม่ๆส่งตรงจากฟาร์มออกมาเลือกซื้อเลือกหาบ่ว่าจะเป็นเนื้อสันนอกเนื้อสันในหมูบดหมูสามสั้นซี่โครงหมูเครื่องในหมูหน้ากากหมู
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ราคาถูกถูกสดสะอาดถูกหลักอนามัย
เดอะทิดดอทคอม
อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส